หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนอกจากหน้าที่หลักๆก็จะต้องคอยรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินประชาชนแล้วนะคะยังมีกิจกรรมที่เรียกว่าหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีสัญจรก็คือร่วมกับภาคเอกชนไปทำกิจกรรมตามโรงเรียนต่างๆค่ะเพื่อสานความสัมพันธ์แล้วก็ปลูกฝังเรื่องของความรู้รักสามัคคีตามยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงพัฒนาด้วยดิฉันได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมนี้มาเมื่อวันอังคารนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สามัคคีรักกันฉันพี่น้อง เรื่องมัวหมองผ่านไปไม่ถือสา
กิจกรรมหลังเคารพธงชาติของเด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านกรือเซะตำบลตันหยงลุโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเต็มไปด้วยความสนุกสนานแต่สอดแทรกเนื้อหาที่ปลูกฝังความรู้รักสามัคคีและความรักชาติ ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี สองสาม สังกัดกองทัพภาคที่สองส่งเจ้าหน้าที่ทหารออกทำกิจกรรมกับครูและนักเรียนนอกเหนือไปจากการคุ้มครองความปลอดภัย
อย่างในวันนี้นะครับที่เรามาเนี่ยเรา โน้มนำเอาแนวทางพระราชดำริของพระองค์มา เสริมสร้างให้เด็กๆมีความเข้าใจนะครับขณะเดียวกันเราก็สอดแทรกเรื่อง การป้องกันภัยยาเสพติด แล้วก็เสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติเข้าไปด้วย
โรงเรียนชุมชนบ้านกรือเซะเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกมี สิบหก ห้องเรียนนักเรียน สี่ร้อยยี่สิบ คนครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สามสิบ คน ด้วยที่ตั้งของโรงเรียนอยู่ใกล้กับมัสยิดกรือเซะซึ่งเคยเกิดคดีร้ายแรงเมื่อ แปด ปีที่ผ่านมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะเด็กๆซึ่งเป็นกำลังของชาติในอนาคต หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีจึงคัดเลือกเจ้าหน้าที่ทหารที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี
ทหารกับประชาชนไม่ใช่
และเข้ากับเด็กๆได้มาเป็นวิทยากร
ใครที่ไหนอื่นก็คนไทยด้วยกันการที่เราเขาไปหาเด็กหาอะไรแล้วก็คิดว่า เขาก็เป็นเหมือนลูกเราคนหนึ่งที่เราอยากจะให้เขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่อย่างมีคุณภาพและช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อไป
กิจกรรมหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีสัญจรเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนโดยครอบครัวข่าวสามระดมสิ่งของอุปกรณ์การเรียนเครื่องกีฬาและหนังสือสำหรับเด็กจากบริษัทเบอร์ลี่ ยุคเกอร์จำกัดมหาชนมูลนิธิเทสโก้โลตัสและมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กลงพื้นที่ไปมอบพร้อมทำกิจกรรมต่างๆให้เด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านกรือเซะสร้างความสุขและรอยยิ้มกันทั่วหน้านอกจากนี้ยังมีการออกหน่วยรักษาพยาบาลประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีโดยเฉพาะการฝังเข็มรักษาโรคทั่วไป ทั้งหมดนี้คือการแบ่งปันความห่วงใยให้เด็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา